สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับมื้อนี้กับพาพบมาพอครับกับพากินพาม่วนคือเก่าเด้อครับเด้อ มื้อนี้อยากเขานะครับ แต่ก็ว่ากินเขาคือเก่านะครับ <laughs> คือจะได้ข้าวปุ้นนี่ละเนาะพี่เส้นยาวๆเหนียวๆยาวๆเลยเด้อ ได้ข้าวปุ้นแล้วก็ตำขอบกระด้งนะครับ ผมอันนี้เป็นขอบกระด้งงัวนะครับ ผม นะฮะยาวๆเลยครับ ผมนี่เอ ตำเป็นตำขอบกระด้งงัวนะครับ ผมนะเลยก็ใส่กุ้งยักซี่หาโตนี่นะครับ <laughs> มาครับ มากินตำหุ่งน้ำกัน เดี๋ยวยังกินกันเนาะโจเพียเพียมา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 แซ่บน้ำกันเด้อมาแซ่บน้ำกันนะครับ จวดจาดผักย่างต่างงาก็มี แตงกวากระเจี๊ยบ ของขมคือเกาแล้วก็บักทั่ว แล้วก็ ผักกาดขาวนะครับผมมาครับจังหวะไรอย่างห่างเข้าน้ำกันครับ ดับแรกก็ ย่อยๆย่อยๆเด้อนี่ข้าวปุ้นนี่โอ้ยเส้น ยาวดีดีครับ นะฮะ นะ อืม อืม แซ่บอีกแล้ว อือหือ ใส่ประกอบผมเด้อ บ้า เอาทาไปเรื่อย อืม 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 หาปั๊บ ตัวเพิ่มตำหุ่งเนี่ย กินในซูเมอร์บ่มีเบื่อตำบักหุ่งย่ำเหรอ อืม อืม สุดเท่านั้นนี่เลย กลับมา อืม สุดเท่านั้น อืม บักแดง หน่วยโคโลเคเลจะหวานหวาน หน่วยงามๆแบบหวาน <laughs> อืม ข้าวปุ้น สิบบาทพอดีอิ่ม ลองมึงกันนะ พันใส่กับผักใส่ นะครับ ตามด้วยขอบกระด้งไปเนี่ย ยอด ตำมะฮุ่งนี่ก็เมียตำไห้ครับ สะกอนตำมาแซ่บดอกหลังๆตำแซ่บ กุ้งกุ้งกุ้ง จุ้งจุ้งจุ้ง ข้าวปุ้นพันจุ้ง นะครับ เขาเศร้า หาโมงแรงไปหาโมงเช้า บ่แพงครับขอบกระดงเนี่ย ราคาโลละเจ็ดสิบบาทครับ สุดยอดเท่านั้นลองไปหากินมึงได้ครับ อืม พอไอ้กรอบอยู่ ลองนำเบิ้งลองนำเบิ้งเอามาย่ำก็ได้ครับ ไปซื้อมาโลนึง ไปย่ำกินอยู่ อืม อืม ยาวเลย อืม ท้ายคลิปนี้ไม่ได้ใส่ไม้เลยครับ เสียงกล่องเอา ไม้พัง เอาตู้กับเจ้าขมก็ได้ครับเนี่ย ขอบกระดง อืมกรึบกรึบกรอบกรอบ ลมห้วยห้วยแล้วเลย ผู้หอนหลาย อากาศดีอยู่ อืม ขบุญ อย่างเงาเลย หมดละ มักเต้นเลยอ่ะ ดุนๆพ่อครับ อืม เดินมาโลนึง มืออื่นมือฮื้อเนี่ยแหละครับที่ย่ำกิน อืม สุดยอด สามอย่างเลย ครับกระด้นกุ้งสดตำหุ่ง อือหือคำนี้ครับ อืม ลูกน้องมาก เด้อ อืม อืม จะกินอาหาร กึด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  อืม อืม ครับ บ่จักคำสิเว้า ใช่ น้ำปูลงไปน้ำครับสีมันจังแหล่ปื้อครับ น้ำปูของทางเหนือเพิ่นน่ะ แซ่บ ไม่ได้กินโดนหรอเออ ขอบกระด้ง ลมจะวื้อเวอวื้อเวออยู่ลม อืม อืม ดีปะเข่าตา อืม นอนเฝ้าเล็กตัวเล็ก นอนเฝ้า เล็กเล็กเล็ก อืม อืมอืม สวัสดีท่านผู้ชมเร็ว เดี๋ยวผู้ชม ดีจ้านู่นดีจ้านู่น จะเกิดมันตอบมากหนึ่งข่อยกระแลนกันเลยนะ อืม นับเข้ามาไกลเรื่อยไกลเรื่อย อืม เนื้อคนรอคะแนนครับหวานหวานแล้วก็ถือพ่อ อืมอืม ต้องหาแต่เลือกเอาแต่หน่วยงามๆ นำเบิด เนื้องามไว้มันยาหลาย <laughs> ครับกุ้ง กุ้งพันข้าวปุ้น หายปั๊บ ทางเจ้าฝนตกกันบ่เนาะ ทางพี่ฮอนเอา เบิดแล้ว อือ อืม เป็นปีแล้วไม่ได้กินในขอบกระดง ถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปก็ไม่ได้หาหรอกครับ <laughs> ปัญหาบัดพ่อพอดี กำลังสิเบิดเหมาเบิดเลยห่วย รวดเลยหน่อย อืม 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 มันจะเป็นแผ่นใหญ่ๆ จ้อยพอดีครับ ก็ เบิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ ก็คือเก่านะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากลุงป้าน้าอานะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube กอล์ฟพากินพาม่วนได้ด้วยครับผมสวัสดีครับ อืม สุดเท่านั้น